สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลของบอลทุกท่านครับวันนี้มาพบเจอกับรายการบอลอีกเช่นเคยที่จะมอบแนวทางให้ 2 คู่ 2 โปรแกรมในทุกๆวันเหมือนเดิมนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับที่เสิร์ฟไปให้ 2 โปรแกรมก็สดชื่นไปทั้ง 2 คู่เลยนะครับส่วนวันนี้จะหยิบยกขึ้นมาอีก 2 คู่ 2 โปรแกรมอีกเหมือนเดิมครับจะเป็นในทางด้านของ football europa ลีกนะครับและก็ทางด้านกระชับมิตรนั่นเองนะครับใครที่พร้อมแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกดหัวใจและก็เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปแบบนี้ทางหน้าช่องต่อไปด้วยนะครับไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับ football europa ลีกนะครับเกมแรกในบ้านของเบซิกตัสกับวันนี้ตัวแทนจากตุรกีครับวันนี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับตัวแทนจากยูเครนอย่างชัคตาโดเนตครับซึ่งเราบอกว่าด้วยกำแพงหรือว่าข้อสอบวันนี้เป็นทางด้านเบซิกตัสที่ต้องชนะอย่างน้อย 1 ประตูขึ้นไปครับถึงจะผ่านกับข้อสอบที่พวกเขาเปิดขึ้นมานั่นเองนะครับส่วนผลงานของทั้งคู่ถือว่าเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับผลงานเกมกระชับมิตรหรือว่าอุ่นเครื่องเนี่ยนะครับยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่แต่ด้วยมองจากภาพรวมนะครับผมยังมองว่าเบซิกตัสมีโอกาสที่จะสอบผ่านหรือว่าปิดเบียดทางด้านของชัคตาโดเนตได้วันนี้คู่แรกมองที่เจ้าบ้านอย่างเบซิกตัสครับส่วนคู่ที่ 2 จะเป็นทางด้านของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับจะอุ่นเครื่องกับทางด้านของเซลติกครับตัวแทนจากสกอตแลนด์นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าผลงานก่อนหน้านี้ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่และก็ขึ้นชื่อด้วยการกำแพงมองบนเนี่ยมีตอบโจทย์ทั้ง2ลีกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอลแลนด์เองก็ตามหรือว่าทางด้านของสกอตแลนด์นะครับเรามันชื่อชั้นกับการมองบนอยู่แล้วเลยมองว่าไม่แปลกครับที่เจอวันนี้และก็จะซัดกันมันนะครับเลยมองว่าวันนี้มองกำแพงมองบนเป็นโจทย์แรกเนี่ยติดกำแพงมองบนเป็นโจทย์แรกและยืนทางด้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมวันนี้นะครับเป็นโจทย์ที่2นะครับเลยมองว่า2คู่นี้จะสร้างผลประกอบการให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนครับนี่คือ2คู่2โปรแกรมวันนี้ใครอยากได้มากกว่านี้ไปที่หน้าช่องครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านดูบอลให้มีความสุขครับเล่นบอลให้มีสติและก็ได้ผลกับการที่ดีกลับคืนมาครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวการต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ